ชีวิตคือกฎเกณฑ์กรรมแห่งธรรมชาติ ปรากฏการณ์แห่งชีวิตเป็นความสมดุลแห่งธรรมชาติ ข้าพเจ้าบอกกับแม่ว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะขออนุญาตเล่าเรื่องชีวิตกับธรรมชาติให้แม่ได้ฟังบ้าง เล่าตามทัศนะและแนวคิดของข้าพเจ้าเพื่อให้แม่ได้วินิจฉัยดู ข้าพเจ้าบอกกับแม่ว่าชีวิตเป็นความงงงวยมาตั้งแต่เกิดแล้ว เป็นสิ่งที่กำหนดเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ เราเป็นใครมาจากไหนไม่อาจจะกลับไปดูได้ หรือตามไปรู้ได้ แต่ความเป็นสายเลือดทำให้เรานั้นมีความรู้สึกรักและผูกพันต่อกัน พ่อแม่เองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า หัวนอนปลายเท้าของลูกแต่ละคนที่มาเกิดด้วยมาจากไหน ถ้าเปรียบเทียบท้องแม่เหมือนบ้าน แม่ก็เป็นคนใจดีใจประเสริฐยิ่งนักแม่รองรับกระทั่งคนที่ไม่รู้กระทั่งว่าเขานั้นเป็นใครด้วย ให้เข้ามาพักพิงเลี้ยงดู แม่ไม่เคยสอบถามว่าเป็นใครมาจากไหน มาแล้วก็รักเลย พอจากไปก็อาลัยอาวรณ์ การพรากจากกันเป็นความสะเทือนทางความรู้สึก ยิ่งกับคนที่เรารักมากผูกพันมาก ก็จะรู้สึกมากเลยทีเดียว รักน้อยก็รู้สึกน้อยไม่รักไม่รู้สึกเลย หากมีความเกลียดชังอาจจะดีใจด้วยซ้ำไป วิธีการมาการไป แต่เราเรียกว่าพรากหรือว่าจากกันไป ทุกครั้งของการจากย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ คิดดูเถิดว่าแม้เพียงจากไปต่างเมืองต่างถิ่นเท่านั้นเองแล้วก็รู้แน่ด้วยว่าไม่นานก็จะกลับมา ก็ยังห่วงหาอาวรณ์ มิอาจจะบรรยายอะไรได้กับการจากไปไม่หวนกลับมา นั่นอาจจะเป็นความรู้สึกของคนโดยทั่วๆไป แต่ความเป็นจริงแล้ว อาจจะเป็นเพียงการปรับมิติใหม่เพื่อให้ชีวิตอยู่ได้ ในสภาวะที่ไม่ทุกข์จนเกินไป เหมือนการเปลี่ยนอิริยาบถจากการเดินเป็นนั่งเป็นนอนเป็นวิ่ง ไม่ให้จำเจ ที่สมมุติเรียกว่าตายความตายจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้ คือเมื่อระบบขาดความสมดุลก็กลับคืนสู่สภาวะเดิม แล้วก็เริ่มต้นใหม่ หากยังมีพลังงานหรือว่ากิเลสกรรมวิบากผลักดันให้เริ่มต้นได้ เมื่อเรานึกถึงความจริงที่ชีวิตหนึ่งเกิดมา เรายินดีปรีดากับการมาของชีวิตใหม่นั้น แต่เราลืมนึกไปว่า อาจจะมีเสียงร้องไห้ของอีกมิติหนึ่ง ที่ต้องสูญเสียความพลัดพรากจากชีวิตนั้นเช่นเดียวกัน ขณะที่เราเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของจิตดวงนี้ อาจจะมีจิตอีกหลายร้อยดวงต่างมิติ ที่รอคอยสัมผัสรอยยิ้มน้อยๆของชีวิตใหม่ในมิติของเขา การมาการไปเป็นเพียงการเปลี่ยนขั้วของความรู้สึก สุดแต่ว่าเราเนี่ยจะอยู่มิติใดของการเดินทางนั้น มนุษย์คุ้นเคยกับสภาวะของตนเอง เคยชินกับสิ่งที่ใกล้ตัวเกินไป จึงไม่อาจเข้าใจสภาวะของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเมื่อรับรู้ไม่ได้กับสื่อสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกาย พอมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงที่เราเรียกว่าตายซึ่งต้องการใจเป็นสื่อสัมผัส ย่อมเกิดการสะเทือนใจเป็นธรรมดา หรืออาจจะเป็นความหงุดหงิดเหมือนกับคลื่นโทรศัพท์ไม่ดี รับไม่ได้ฟังไม่ถนัดขาดขาดหายหาย โดยทั่วไปก็ไม่เจ็บปวดอาจจะทนสภาวะต่างๆมีความสนุกเพลิดเพลินกับสังขารร่างกายได้ แม้ในคนที่มีสุขภาพร่างกายดีๆนั่นเอง บางครั้งใจก็เจ็บป่วย อยากสลัดไปให้พ้นกับอารมณ์ขุ่นมัวบางอย่างที่ทำให้ใจนั้นเจ็บระบม สำหรับคนเจ็บไข้หรือผู้ที่มีความบกพร่องทางกาย เมื่อร่างกายทรุดโทรมเต็มที่แล้วชราเต็มที่แล้วเจ็บเหลือเกิน จนไม่อาจจะทนอยู่ได้ เขาอาจจะพอใจจะสละร่างมากกว่าที่จะทนอยู่แม้จะช่วยด้วยเครื่องมืออันทันสมัยของแพทย์ในปัจจุบันสักเพียงใดเขาก็ยังคงรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตอยู่ การเปรียบร่างกายเหมือนกับเรือการตายอาจจะเป็นเสมือนคนสละเรือที่กำลังจะจมน้ำ แล้วก็รีบขึ้นฝั่งได้ปลอดภัย หรือเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น คนย่อมช่วยเหลือเอาชีวิตของตนไว้ก่อน มากกว่าที่จะไปรักษาเครื่องยนต์กลไกที่ใช้การไม่ได้แล้ว เช่นเดียวกันผู้รักษาชีวิตย่อมเห็นว่าดวงจิตสำคัญกว่าร่างกายที่ใช้การไม่ได้แล้ว จึงแยกออกจากกันไปก่อน แล้วรวมกันในเสี้ยวแห่งมิติใหม่อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อมนุษย์เรานี้หมดความสามารถ จะฝืนธรรมชาติธรรมชาติก็จะทำหน้าที่ของตน ปรับสภาวะแห่งความสมดุลเสียใหม่ และ จงมั่นใจเถอะว่า จะไม่มีอะไรผิดพลาดอีกเลย กับการทำงานของธรรมชาติกฎแห่งธรรมชาติจะสั่งงานได้ ธรรมชาติจะรักษาความสมดุลของระบบทุกอย่างด้วยตัวของมันอย่างวิเศษที่สุด ในเมื่อชีวิตคือธรรมชาติ ก็น่าจะปล่อยให้ธรรมชาติเยียวยาขั้นสุดท้าย เมื่อถึงเวลานั้น ความตายอาจจะเป็นชื่อของโอสถชนิดหนึ่ง ที่เป็นทิพโอสถของชีวิตจริงๆก็เป็นได้ แท้จริงแล้วกฎของธรรมชาติก็คือชีวิตแท้ ทุกชีวิตจะอยู่ในความดูแลของธรรมชาติเท่าเทียมกัน ถ้ายอมรับว่าธรรมชาติคือชีวิต การกลับคืนสู่ธรรมชาติก็คือการได้ชีวิตใหม่ที่ร่มเย็นเป็นสุขยิ่งกว่า มิใช่ตายแล้วเพราะกฎเกณฑ์แห่งชีวิตคือกฎเกณฑ์กรรมแห่งธรรมชาติ ฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้วจึงอาจกล่าวได้ว่าไม่มีเกิด มีเพียงความสมดุลของธรรมชาติและไม่มีตาย มีเพียงการปรับความสมดุลของธรรมชาติให้เป็นสุขยิ่งขึ้นเท่านั้น เมื่อเห็นว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์แล้ว ธรรมชาติจึงไม่ต่างอะไรกับแม่ ที่คอยดูแลลูกรักไม่ว่าคราสุขหรือว่าคราทุกข์ร้อนก็ตาม เมื่อข้าพเจ้าเป็นเด็กนั้น ข้าพเจ้าชอบถามแม่ว่าทำไมผู้ชายจึงแตกต่างจากผู้หญิง ทำไมจึงมีผู้หญิงผู้ชาย ทำไมสัตว์แต่ละชนิดจึงแตกต่างกัน ทำไมสัตว์บางชนิดอยู่ในน้ำได้นานๆ แต่บางชนิดอยู่ไม่ได้ ในขณะที่บางชนิดอยู่บนบกไม่ได้เลย ทำไมสัตว์บางชนิดเหาะเหินเดินอากาศได้ บางชนิดขุดดินอยู่ ทำไมสัตว์บางชนิดจึงตัวใหญ่ บางชนิดตัวเล็กๆ ทั้งๆที่อายุเท่ากัน สุดท้าย ข้าพเจ้าถามแม่ว่าทำไมคนเราไม่เหมือนกัน หน้าตาของคนเป็นล้านๆคนก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทำไมคนจึงมีสองตา สองหู แต่หนึ่งปาก ทำไมแขนขาจึงอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่อยู่ที่อื่น ทำไมช้างจึงมีงวง อาจจะดูเป็นคำถามที่ไร้เดียงสา แต่ข้าพเจ้าก็ถามแม่เสมอๆ ข้าพเจ้าไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจจากแม่นัก แม่ตอบแต่เพียงเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นกฎแห่งกรรม เป็นธรรมดาที่สัตว์ทั้งหลาย จะต้องปรับตัวเองให้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในโลกนี้ สัตว์บางชนิดมีเขี้ยว มีงา มีเล็บ มีฟันแหลมคม ก็เพราะว่าเขามีความจำเป็นต้องใช้ตรงนั้นดำรงชีวิตอยู่ ในขณะที่สัตว์บางชนิดมีพิษรุนแรง แต่ไม่มีเล็บคอยตะปบไข่ ดูต้นไม้สิ บางต้นก็มีเปลือก มีหนาม ไว้ป้องกันลำต้นของตัวมันเอง ชีวิตทั้งหลายในโลกนี้สืบพันธุ์เพื่อสืบเชื้อ สัตว์เข่นฆ่าเบียดเบียนกัน ก็เพียงใช้อาวุธที่มีอยู่ในกายของตนประหัตประหาร เช่นเสือก็ใช้กรงเล็บและเขี้ยวที่แหลมคม ช้างใช้งา งูใช้พิษร้ายของตัวเอง แต่มนุษย์เข่นฆ่ากันรุนแรงและรวดร้าวยิ่งกว่า เพราะมนุษย์ใช้ทิฏฐิมานะและอาวุธที่คิดค้นจากความชาญฉลาดของตนมาเข่นฆ่ากัน แม่ถามว่าใครฉลาดกว่าใคร ใครโง่กว่ากัน ผู้ฉลาดกว่ายุยงส่งเสริมผู้โง่กว่าให้เข็นฆ่ากันแทนตัวเอง หรือไม่ก็ใช้เป็นเครื่องทดลองวิทยาการในการเข็นฆ่า ความฉลาดของมนุษย์ที่ใจชุ่มด้วยเชื้อของความโลภโกรธเกลียด อิจฉา พยาบาท จึงเป็นความหลง พวกเขากำลังมึนงง หลงคิดว่านั่นคือชัยชนะ นั่นคือความก้าวหน้า นั่นคือการพัฒนา คือความยิ่งใหญ่ของตนเอง แต่ความจริงแล้วคือหายนะไม่ใช่วัฒนะหรือชัยชนะแต่อย่างใดเลย ผู้มีกำลังน้อย ถูกเบียดเบียน ถูกเข็นฆ่า และเป็นฝ่ายผิดในขณะที่ผู้มีอำนาจมากกว่ากลายเป็นผู้ถูกต้องตลอดเวลา เมื่อมนุษย์ลุ่มหลงในอำนาจ เขาก็สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ เขาไม่เชื่อว่าแต่ละชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนั้น ล้วนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ พวกเขามีชีวิตอยู่ร่วมโลกใบเดียวกัน เกิดมาบนผืนแผ่นดินแผ่นน้ำเดียวกัน เพียงแต่ต่างกันในรูปร่างลักษณะที่อยู่อาศัยและสติปัญญา ผู้ที่มีสติปัญญาดี และสัตว์โลกหมู่อื่นก็ยอมรับว่าดีกว่าประเสริฐกว่า จึงควรเป็นผู้อ่อนโยนต่อผู้อ่อนแอ ให้ความอบอุ่นแก่ผู้หนาวสั่น ให้ความเย็นใจแก่ผู้เร่าร้อน ให้ความอิ่มสบายแก่ผู้ที่หิวกระหายโรยแรง หัดมองให้เห็นว่าชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นความมหัศจรรย์ของกฎเกณฑ์แห่งกรรมธรรมชาติโดยแท้ๆ แล้วจิตใจจะอ่อนโยนและโอบอ้อมได้ ข้าพเจ้าขอแม่เพื่อจะเล่าต่อไปว่า ข้าพเจ้าเป็นคนช่างคิดคิดไปไม่หยุดถึงความมหัศจรรย์ของทุกชีวิต ทุกกำเนิดบนโลกใบนี้ ข้าพเจ้ามองความแตกต่างเป็นความน่าอัศจรรย์ ยิ่งมองดูมนุษย์ มองดูระบบการทำงานของมันสมอง ของหัวใจ ของอวัยวะแต่ละส่วนในร่างกาย ยิ่งมองเห็นความมหัศจรรย์ มิใหญ่ต้องพูดถึงความสลับซับซ้อนแห่งวิวัฒนาการทางจิต ข้าพเจ้าบอกแม่ว่าน่าอัศจรรย์จริงๆที่แม่ให้กำเนิดแก่ชีวิตน้อยๆ ซึ่งเป็นชีวิตมหัศจรรย์ ท้องน้อยๆของคุณแม่ได้เป็นอู่อันอบอุ่นให้ลูกตั้งหลายคนอยู่อาศัย เป็นไปได้อย่างไรกันนี่ ใช่เพียงแต่เท่านั้นยังมีคำถามที่ตามมาอีกว่าชีวิตมาจากไหน มีไม่น้อยที่พร่ำถามว่าเราเกิดมาทำไม ก็คนที่เกิดมาแล้วนั่นเองเป็นผู้ตั้งคำถาม เป็นคำถามที่ผู้ให้กำเนิดชีวิตใดๆ ก็ยังให้คำตอบได้ไม่ละเอียด ชีวิตเป็นความน่าอัศจรรย์และน่าศึกษา เพราะเต็มไปด้วยสิ่งน่าสงสัยตลอดเวลา แม่เคยบอกว่าแม่ดีใจมากที่ข้าพเจ้าเข้าใจคิดและอธิบายให้แม่ฟัง แม่ถือว่าเป็นการฟังที่สำคัญยิ่งของแม่ หลังจากที่ได้แต่เล่าเรื่องชีวิตให้ลูกฟังฝ่ายเดียว ข้าพเจ้าบอกว่ายังมีอีกหลายแง่มุมที่น่าคิดเกี่ยวกับชีวิตนี้นะ ทั้งๆในแง่ของศาสนาและวิทยาศาสตร์ ซึ่งข้าพเจ้าจะหาโอกาสเล่าให้แม่ฟังต่อไป แม่ดีใจและให้กำลังใจข้าพเจ้าในการศึกษาค้นคว้าชีวิตพร้อมกับย้ำว่า ขบอวิชชาให้แตกนะลูก ช่างน่าอัศจรรย์ แม่นั่งฟังตั้งนานไม่พูดอะไรสักคำ แต่คำสุดท้ายที่แม่พูดกลับครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจุดกำเนิดและจุดสลายวงเวียนแห่งวังวนของชีวิต ชีวิตเป็นอวิชชา เพราะอวิชชาจึงเกิดมีชีวิต จึงเกิดมีชีวิตน้อยๆในอุทรของแม่ ทำลายอวิชชาเสีย ก็ได้ตัดวังวนแห่งชีวิตได้สิ้นเชิง ยุติบทบาท ลีลาอารมณ์ทุกอย่าง ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่แสวงหาสิ่งใดอีกต่อไป นิพพานังปรมังสุขัง ความดับทุกข์เป็นสุขยิ่งแล
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ